น่าจะบินได้นะดูทรงสมมาตรดิ เยี่ยม แต่เราทำระบบนำวิถีอะไรยังอ่ะ
อย่าลืมติดร่มอย่าลืมติดร่ม
ล่มมันเป็นตอนจอดจ้างมันเตอะขึ้นออกไปก่อน
ผมลองต่อให้มันแบบยิงสองต่อครับที่ว่าออกไปแล้วมันจะ
ปล่อยตัวปล่อยตัวได้ใช่เพราะว่า
แยกส่วนนะฮะ ผม ไม่ได้ดูคลิปผมมั่วเอาลองดู
ดีดีเพราะว่ามัน
ไม่ได้
ปล่อยตัวแล้วมันจะลดภาระน้ำหนักเครื่องใช้ได้ใช้ได้เยี่ยมเยี่ยม มาละ ยานของเตชินท์นะครับพร้อมจะบินละ ทำไมนักบินกี่คนเนี่ย
สี่คนครับสละชีพเทป
ยานลำนี้นักบินเยอะจัง เอาละครับความสูงอันกี่บาทสองละ2,000 20,000เนี่ย10ละ จะถึงชั้น atmosphere ไหม เอาละครับ ผ่านชั้นบรรยากาศโลกได้แล้ว แล้วมันเข้า
อันนี้คือออกไปแล้วครับออกไปเลย
ออกนอกโลกแล้วเนาะแต่ เราไม่ได้หมุนตามโลกใช่ไหมยังไม่ได้หมุนเนาะ
เชื้อเพลิงหมดแล้ว
ครับครับอันนี้ผมแบบแค่ลองให้มันแบบออกไปเลยอะครับ
ออกแล้วมันออกไปแล้วมันกลับโลกเราได้ไหม
ได้ครับได้ครับแต่ผมเร่งเวลา
มา ร่มชูชีพพร้อมกลางนะ
หน้าอีนักบินคือแบบมึงจะพากูไปไหน
ขำหน้าจริง
แต่ทำไมเตเอานักบิน10 คนครับ
สี่ครับครูสี่ครับ
อ๋อสี่เนาะทำไมต้องใช้สี่อ่ะ
อดคนเดียวมันเหงาครับมันเหงา
เออ เออแล้ว
ถ้าเขาเสียชีวิตเขาจะได้เสียชีวิตพร้อมกัน
ทำไมเรายังไม่ครบ
อ๋อพากัน
ทำไมเรายังไม่
รวมกันตาย
ไปตายสี่คน
ครบเอ
หมู่
ทำไมเรายังไม่
สี่คนตาย
แยกกันอยู่ตายทีละคน
เชื้อเพลิงหมดแล้วอะครับครู
โห โหเชื้อเพลิงมดแล้วมันจะปิ๊ก อีมันก็ปิวไปติ๊กติ๊กกันครับ
กลายเป็นขยะอวกาศ
ถูกต้อง <laughs> มันจะกลายเป็นอะไรอะ
ขยะอวกาศ
เศษซากอยู่อวกาศแล้วอะ เดี๋ยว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  อุ้ยจะได้
นักบินแหกปากมาแล้วอ่ะ
นักบินดีใจแล้วจะได้กลับบ้านแล้วอันนี้
ตัวเลขมันลงจริง ตัวเลขมันลงจริงตัวเลขมันลงจริง
ฟิสิกส์บัคเอาฟิสิกส์บัค
มันอ้าปากกันใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลงพื้นมันจะไม่หัวทิ่ม
ดู
เดี๋ยว
ระเบิดนะ
ไม่ออกดูไม่ออกว่ามันดีใจหรือมันกลัวเนี่ย
คุณก๊อฟปกติตอนนี้มันต้องหลุดออกจากแรงโน้มถ่วงแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
อันนี้โดนแรงโน้มถ่วงดึงแล้วมั้ง
นั่นดิ
เอาอย่างเอาโดนดึงไปแล้วอุ้ย ลดลงแล้วค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้ว
ลงแล้ว
นักบินเขาดีใจ
มัน จะไม่พุ่งตกเหรอ
มีคนดีใจได้กลับโลก
หรือว่า
คุยมันจะไม่ตายหรอ
นั่นยิ้มใหญ่ มึงสงสารนะหน้ามันเหมือนเด็ก
เฮ้ยมันไม่ใช่คนมันเป็นแค่ดัมมี่ก็ดัมมี่ก็พังไปหลายตัวละ
อะไรวะชื่อนักบินเปลี่ยนได้ไหมนี่ถ้าเปลี่ยนได้เท่เลยนะเนี่ย ชื่อนักบินเปลี่ยนเป็นชื่อเตอย่างเงี้ยครับชื่อเตและของเพื่อน
เจ๊ได้ของเพื่อน
เครื่องบินมุ่งชนโลกเตะก็ตายเนี่ย
เออหนูไม่ไปด้วยนะครู
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมลงทุน
เมื่อไหร่มันจะถึงพื้นโลกอ่ะ
อันนี้คือแบบตั้งให้มันกลับใช่ป่ะไม่ใช่
1,600 1,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ๊ะอันนี้ใจคอจะไม่เหยียบเบรกกันเลยใช่ไหม
ไม่มีเบรกครับมันตกเองครับมันเป็นแรงโน้มถ่วง
อันนี้คำนวณว่ามันตกทะเลแน่นอน ถูกไหม
ไม่ได้คำนวณครับอันนี้ปล่อยมั่วเลยครับ
ครับ หน้านักบินดูดีใจแล้วเนาะจะลง
ฉัน ความสงสารนักบินอ่ะ
เออ ดูมันไข่หัวกะ ปึ๊บ โอเคชั้น
ระเบิดระเบิด
มันแบบ
บรรยากาศ
ระเบิด
ชีวิตกูจะหาไม่
โอ้ ความเร็ว2,000กว่า
โอ้เออ
โอ้กลางอากาศเลยนั่นน่ะ
อัน
อ๋อ มีสละชิ้น
อันนี้คือ
ไอชิ้นใหญ่ๆก็คือปล่อยมันระเบิดตรงชั้นบรรยากาศไปเลยมึงเหรอ ไอ้ยะ ลดความเร็วได้แบบฉับพลันมาก กลางลมเด้อกะ ปิ้ว3 กิโลเมตรกลางลมอ้าวลมไม่กลางอีก เฮ้ยกลางอยู่เว้ย เออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง พอนักบินแปลงหน้าเอ็นใส่กันกะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย กลับบ้านอย่างปลอดภัย อีวา เบอร์มี่เกอร์เมนวีเบลเกอร์เมน500 เมตร 400 เมตร
ทำไมมันระเบิดแล้วส่วนหัวมันยังรอดอ่ะ
300 เมตร ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดการไว้ จำ เย็ดเค เจ๋งว่ะ แล้วไงต่อมันจะออกมา
เรียบร้อยครับได้แค่นี้ครับได้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปพัฒนาเพิ่ม
อ๋อ อันเนี้ย
ใน อุ้ย เตเปลี่ยนชื่อได้ไหมเป็นเพื่อนเตอะลูก
ครูคะไม่ไปค่ะกลัวค่ะ
นี่ไง pilot นี่ไง อ๋อ change name ไม่ได้เนาะ <laughs> ฮะเดี๋ยวตายไปสักห้าคนแล้วครับ pilot เตเนี่ย lost ไปเนี่ย
ที่เห็นก็แค่ดัมมี่ครับครูเป็นแค่หุ่นทดลองไม่ใช่คนจริง
เสียสละเพื่อผมวิจัยครับ ทุกความสำเร็จต้องมีจุด